สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามรับชมข่าวรอบโลกกับ Let's see by วนิดานะคะ ก่อนจะไปรับชมข่าวกันช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปข่าวครั้งต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ภาพที่เราเห็นนี้นะคะ ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะมองเห็นภาพได้ชัดเลยเป็นภาพพายุโซนร้อนโนอึลนะคะ ที่ ตอนนี้กำลังพุ่งเข้าสู่เวียดนาม แล้วก็กำลังจะพุ่งเข้ามาที่บ้านเราทางโซนภาคอีสานนะคะ ทีนี้เราจะไปดูกันที่ประเทศเวียดนามก่อนนะคะ ค่ะทางสำนักข่าว เอ เอฟ พี นะคะ เขาก็ได้ออกมารายงานว่าเวียดนามประกาศคำสั่งอพยพประชาชนราว หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนออกจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ขณะที่พายุโซนร้อนโนอึลเนี่ยก็เคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งตอนกลางของประเทศนะคะ ทำให้ฝนเนี่ยตกหนักน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มเป็นวงกว้างนะคะ ทางสำนักอุตุนิยมวิทยาฮ่องกงเนี่ยเขาพยากรณ์ว่าพายุโนอึลเนี่ยจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดเทือเฉียนเว่นะคะ ตอนกลางราวบ่ายโมงของวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ ด้วยกำลังลม หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทางด้านสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติเวียดนามนะคะ เขาก็ได้ระบุว่าทางการสั่งอพยพประชาชนเนี่ยมากกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนเนี่ยทั้งสามจังหวัดของเวียดนาม รวมถึงเมืองดานังที่อยู่ในทิศทางที่พายุเคลื่อนตัวผ่านออกนอกพื้นที่ชั่วคราวนะคะ ทางการเวียดนามเนี่ยได้สั่งปิดโรงเรียนนะคะ หลายจังหวัดตอนกลางของประเทศตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ปิดชายหาดเมืองดานัง แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ สื่อทางการเวียดนามเนี่ยเขาได้รายงานว่ารัฐบาลเนี่ยได้ระดมกำลังทหารและก็ทหารชายแดนมากกว่า สองแสนห้าหมื่น นาย เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติภารกิจการค้นหากู้ภัยหลังพายุ ท่ามกลางการคาดคะเนว่าพื้นที่ตอนกลางเนี่ยอาจจะมีน้ำปริมาณน้ำฝนสูงถึง สี่ร้อย มิลลิเมตรนะคะ จากฝนตกช่วงคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยาจนถึงวันที่ สิบแปด กันยา พร้อมทั้งเตือนน้ำท่วมฉับพลันชุมชนเมือง แล้วก็ดินถล่ม บริเวณที่ใกล้ภูเขาด้วยนะคะ ถ้าเราดูตามแผนที่แล้วนะคะ จะเห็นว่าเวียดนามเนี่ยเป็นด่านหน้าริมทะเลจีนใต้นะคะ เขาเผชิญพายุโซนร้อนถล่มเป็นประจำระหว่างช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมของทุกๆปีนะคะ แล้วก็พื้นที่ชายฝั่งตอนกลางเนี่ยจะได้รับผลกระทบหนักสุด สำนักสถิติแห่งชาติเวียดนามนะเขาได้ออกมาระบุข้อมูลปี สองห้าหกสาม นะว่าชาวเวียดนามเนี่ยเสียชีวิตหรือว่าสูญหายจากภัยธรรมชาติไปแล้วนะคะ ของปีนี้ เกิดความสูญเสียไปแล้ว หกสิบแปด รายนะคะ ค่ะและภาพที่เราเห็นนี้ก็เป็นภาพข่าวจากสำนักข่าวของทางเวียดนามนะคะ เขาก็จะนำเรือนะคะ แล้วก็ เป็นเรือที่เขาอาศัยอยู่ด้วยเรือประมงเรือทำมาหากินของเขาด้วย นำมาเข้าฝั่งนะคะ เพื่อว่าป้องกันพายุที่กำลังจะ พัดผ่านเข้ามาแล้วก็เกิดความเสียหายให้กับเรือให้กับ ที่อยู่ที่ทำมาหากินอะไรของเขาอะนะคะ ก็เป็นการเตรียมการเตรียมเฝ้าระวังของทางเวียดนามนะคะ ทีนี้มาดูที่บ้านเราบ้างนะคะ พายุโนอึลเนี่ยระลอกแรกเนี่ยพัดถล่มขอนแก่นแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบแปด นะคะ น้ำท่วมขังถนนหลายสาย การจราจรติดขัด การเดินทางไปเรียนไปทำงานเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ รถเล็กดับกลางถนนหลายคัน ทีนี้เนี่ยพ่อเมืองนะคะก็คือที่ขอนแก่นนะคะ ภาพที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ก็ได้สั่งรับมือบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนเต็มที่นะคะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบแปด กันยาเนี่ย ผู้สื่อข่าวได้รายงานสถานการณ์พายุโนอึลผ่าน พัดผ่านประเทศไทยเนี่ยที่จังหวัดขอนแก่นน่ะได้รับผลกระทบเต็มๆนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา ตั้งแต่เวลาประมาณตีสี่เนี่ยก็มีลมพายุฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะ ลมกรรโชกแรง ทำให้น้ำท่วมขังถนนหลายสายนะคะ ทั้งสายหลักและก็สายรอง ก่อนฝนจะหยุดตกในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย โดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ ฝนได้ตกลงมาอย่างหนัก ส่งผลให้น้ำท่วมขังบนถนนหลายสายเลยนะคะ โดยเฉพาะที่ถนนบ้านกอก ตั้งแต่ช่วงหน้าโรงเรียนบ้านกอกยาวมาจนถึงเกือบสี่แยกไฟแดงถนนบ้านกอกตัดกับถนนมิตรภาพนะคะ รวมระยะทางแล้วนะคะ ก็ประมาณกว่า สอง กิโลเมตรเลยค่ะ ระดับน้ำที่ท่วมสูงอยู่ที่ระดับ สามสิบ สามสิบถึงห้าสิบ เซนนะคะ เอ่อล้นท่วมฟุตบาทเข้าไปในบ้านเรือน แล้วก็ร้านค้าของประชาชนนะคะ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่สามารถออกมาขายของได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนที่นักเรียนนักศึกษารวมทั้งผู้ปกครอง ต้องเอ่อเดินทางไปเรียนไปส่งบุตรหลานแล้วก็ไปทำงานนะคะ ทำให้ปริมาณรถต่างออกเดินทางในช่วงนี้จำนวนมากด้วย ทำให้การจราจรก็ติดขัดรถทุกชนิดสัญจรด้วยความยากลำบากนะคะ รถเล็กก็ดับกลางทางหลายคันเหมือนกันนะคะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ เขาก็ได้ออกมาประกาศเตือนภัย พายุระดับ สาม โซนร้อนโนอึลเนี่ยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ โดยคาดว่าพายุระดับ สาม โซนร้อนเนี่ยบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง บริเวณเมืองดานังในวันที่ สิบแปด นะคะ จากนั้นก็จะเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดมุกดาหารในช่วงค่ำวันเดียวกันของวันที่ สิบแปด แล้วนะคะ แล้วก็จะเคลื่อนผ่านภาคเหนือเข้าสู่ประเทศพม่าในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนี้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นสถานการณ์คร่าวๆเกี่ยวกับพายุโซนร้อนนะคะ วันนี้ต้องจบการรายงานข่าวเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ